ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ลอตเตอรี่หน่อยครับคราวนี้เป็นลอตเตอรี่12 ล้านตกลงจะเป็นของใครกันแน่ติดตามพร้อมกันครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องปัญหาคู่กับประเทศไทยไป ยาวนานและคาดว่าจะมีอีกไม่จบเอาเรื่องนี้ก่อน หวยอลเวง12 ล้านงวด1 มีนาคมที่ผ่านมา รางวัลที่1คือ835538เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สกลนครนะครับเป็นเรื่องราวระหว่างป้าไพแล้วก็ป้ารัฐคุณนรพรพจน์จำเนียนปักหลักอยู่ที่นั่นเลยครับจะหาความจริงให้ได้เรื่องนี้ ก็ไปพูดคุยกับนางรัตนาภูละครหรือว่าป้ารัฐคุณผู้ชมจำไว้นะครับป้ารัฐเนี่ยอายุ58 ปีเขาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ยืนยันว่าตอนนี้ตัวเองมีความกังวลมากแล้วคิดหนักมากฮะเพราะว่าตำรวจนั้นเบื้องต้นเนี่ยเขาพบข้อมูลแล้วชี้ว่าตัวเองนั้นเข้าข่ายยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์แล้วบรรดาทนายที่มีชื่อเสียงทั้งหลายก็บอกไปในเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะป้ารัฐเนี่ยจะยักยอกทรัพย์หรือเปล่า
ก็บอกตรงกัน
แล้วป้ารัฐนั้นอยากถามตำรวจกลับไปว่าตัวเองผิดตรงไหนเพราะว่าแม้อีกฝ่ายจะลงชื่อไว้อะซึ่งถ้าหากสลากใบนั้นมีจริงก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินของอีกฝ่ายเลยอยากขอความเป็นธรรมจากตำรวจด้วยว่าป้าไม่ได้เอาหวยไป ป้าไม่ได้เอาลอตเตอรี่ไปนะครับแล้วยืนยันว่าป้านั้นขายสลากกินแบ่งใบนั้นไปจริงๆแต่จำไม่ได้ว่าขายให้ใครไปครับ
ก็เครียดพอสมควร เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ค้าขายเสียเวลา
อืม
แล้วก็โดนเขากล่าวหาว่าเราเนี่ยเก็บลอตเตอรี่ไว้
อืม อืม
หรือว่าเอาไปขึ้นรางวัลเอง
อืม
ค่ะ ไม่เครียดตรงที่ว่า
อืม
เราเก็บไว้เอาไปขึ้นรางวัลเองไหมเนี่ย
ยืนยันชัดเจนว่าวันนี้คือไม่ได้เอาลอตเตอรี่
ยืนยัน ค่ะ ยืนยันชัดเจนว่าวันนี้แม่ไม่ได้เก็บลอตเตอรี่เขาไว้เพราะแม่มั่นใจว่า
อืม
เขาไม่มารับลอตเตอรี่แม่แล้ว
อืม
ในวันที่ตั้งแต่วันที่24ถึงวันที่1ทำไมแม่ยังไม่ได้
ค่ะ
ยักยอกทรัพย์ตรงไหน
อืม
พ่อแม่รอเขาแล้วเขาไม่มา
อืม
เขาไม่มารับตามกำหนดที่เขาว่าไว้กล่าวไว้ค่ะ พร้อมเตรียมใจ แสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม
ค่ะ
เผชิญหน้ากันได้เนาะ
เผชิญหน้ากันได้ค่ะ
แล้วไงเผชิญหน้ากันได้แล้วและวิธีการแก้ไขปัญหาที่คลาสสิกมากนะครับนั่นก็คือจะมีการนัดสาบานกันในวันพรุ่งนี้ครับที่วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารแล้วเจอหน้ากันได้นะอีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแล้วอยากให้คนที่ซื้อสลากใบนั้นไปเนี่ยขอเถอะช่วยออกมาจบเรื่องนี้ด้วยการปรากฏตัวโดยเร็ว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งคือป้าภัยครับป้าภัยก็บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เดินทางเลยนะไปไหว้พระธาตุนารายณ์เจงเวงต่อด้วยไหว้พญาสุวรรณนาคินนาคราชขอพรบอกว่าขอให้เจอลอตเตอรี่เร็วๆเถอะเรื่องวุ่นวายมันจะได้จบลงแล้วก็ขอให้คนที่ซื้อลอตเตอรี่ไปน่ะเอาลอตเตอรี่มาคืนอย่าทำให้เรื่องมันบานปลายไปมากกว่านี้แล้วต่างคนต่างก็เป็นลูกพระธาตุนารายณ์เจงเวงเหมือนกัน เป็นนางรำเหมือนกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังรักกันเหมือนเดิมไม่ได้คิดอะไรต่อกันและไม่อยากเสียกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วยขอให้พรนี้ดลใจให้คนที่ซื้อลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มาคืนด้วยแล้วจากนั้นตัวป้าก็เดินทางไปต่อที่สภ.เมืองสกลนครนะครับไปสอบถามถึงความคืบหน้าคดีนี้อ้าวไปว่ากันหน่อยว่าป้าเขาว่ายังไงฮะ
ป้าไม่ตั้งแต่เกิดเรื่องมาป้าก็ไม่ได้เคยโกรธเขาไม่เคยคิดอะไรขอแต่อย่างเดียวเดี๋ยวนี้หาลอตเตอรี่มาหรือว่าอยู่กับใครก็เอามาเราก็จะมีไม่ได้อยากเอาเรื่องเอาอะไรกันเอามาคืนก็คุยกันได้ คุยกันได้ อะไรทุกอย่างมันก็จะได้จบเหนื่อยแล้วเสียเวลาทำมาหากินมาอย่างนี้เนี่ยป้าก็ต้องปิดร้านนะป้าค้าขาย แล้วเหนื่อยแล้วก็อีกอย่างนะที่เหนื่อยมากที่สุดเลยก็คือสังคม เขามองว่าป้าเอ้าคุณซื้อ คุณไม่จ่ายตังค์แล้วคุณอยากได้เงินเหรอ ใช่ไหมแล้วทุกอย่างมันประเดประดังมาที่ป้าคนเดียวแล้วทำไมไม่มองมุมกลับมุมสะท้อนบ้างว่าการซื้อขายโดยการติดหนี้แล้วแบบนี้มันมีหลายๆที่หลายที่ก็มีกันโดยที่ว่าเราเชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วก็ทำ
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะเนอะเขาบอกเขาจองสิทธิ์แบบนี้ไปทุกงวดนะ
ครับ
ฮะสำหรับความคืบหน้าคดีในวันนี้เนี่ยนะครับตำรวจก็คือรองผู้บังคับการจังหวัดสกลนครเนี่ยบอกว่าวันนี้เรียกสอบพยานที่อยู่ในเหตุการณ์มาแล้วบางส่วนเหลืออีกบางปากนะฮะแล้วก็หลังจากที่ทำหนังสือไปถึงกองสลากว่าใครเอาเงินมาขึ้นรางวัลแล้วบ้างเนี่ยปรากฏว่าจากทั้งหมด100ใบเนี่ยขึ้นแล้ว92เหลือเพียง8ใบเท่านั้นครับ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ